สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนเดียวนี้บ่าเห็บตกบนดอยอ่างขาง โอ้ย ขาเพิกขาผอน หนักไปหนักกว่า พอปุ๊บ ไหลมาปุ๊บ เลี้ย เลี้ย แล้วพอปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ เอากล้องไปปุ๊บ ปุ๊บ เออ เนี่ย หันก่อ สุดยอดนะ โอเค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนเดียวนี้บ่าเห็บตกบนดอยอ่างขาง โอ้ย ขาเพิกขาผอน หนักไปหนักกว่า พอปุ๊บ ไหลมาปุ๊บ เลี้ย เลี้ย แล้วพอปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ เอากล้องไปปุ๊บ ปุ๊บ เออ เนี่ย หันก่อ สุดยอดนะ โอเค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนเดียวนี้บ่าเห็บตกบนดอยอ่างขาง โอ้ย ขาเพิกขาผอน หนักไปหนักกว่า พอปุ๊บ ไหลมาปุ๊บ เลี้ย เลี้ย แล้วพอปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ เอากล้องไปปุ๊บ ปุ๊บ เออ เนี่ย หันก่อ สุดยอดนะ โอเค